มีทางเดินจ้า อันนี้เป็นเรือนะจ้า อันนี้เป็นเรือที่เขามี โค้งเล็ก โค้งเล็กแล้วก็มีอันพลาสติกหุ้มนะจ๊ะเนาะ เพราะว่า เพิ่นทำความสะอาดจ้า ทำความสะอาดข้างใน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นฤดูหนาวนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็สิบ่ได้ล่องเรือแล้วเพิ่นก็ สิเอาขึ้นมาทำความสะอาดจ้า พอฤดูร้อนเพิ่นก็เอาลงไปจ้ะพี่น้อง มี ทางเดินด้วย อ่ะแล้วก็
Ouais, c'est le vernis.
โอ้
Ça, c'est du travail.
พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทางไหนจ้ะพี่น้อง
Jamais, là.
เป็น ที่ทำความสะอาดเรือเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปนึงจ้ะ คนที่เขามีเรือน่ะ นี่ อันนี้ท้องเรือเนาะจ้ะ เพิ่นจะออก เพิ่นจะเอาขึ้นมาปีหนึ่งอย่างสินะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิมาทำความสะอาดมา ลงสีใหม่จ้ะ
Ah, jamais sortir le bois. Hein.
ฮะ พ่อใหญ่กับเบิ่งฟังนี่
Jamais sortir le bois là. On fait tout le temps là.
อ่ะโอเค
Il y a une trou là, ça rentre et après ça sort plus.
วี ตรงนี้มันไกลคนเนาะจ้ะเนาะ เขาก็เลยยังบ่ได้ทำความสะอาด ชายทะเลเนาะจ้ะ เป็นบริษัท เอ่อ พื้นที่ให้เช่า ทำความสะอาดเรือเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ผู้ใดสิเช่าอั่นผู้ใดมีเรือเพิ่นเอาขึ้นมาจากทะเลเพิ่นก็เอาขึ้นมาทำความสะอาดจ้า ข้างบนมันจะเป็นอันกระโดงเนาะจ้ะเนาะ กระโดงที่สูงๆนะเพิ่นก็สามารถพับลงได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าให้เบิ่งอีกคลิปนึงจ้ะ ส่วนที่คุมไว้ข้างในก็เป็นเรือเนาะจ้ะเนาะ เป็นเรือ อันนี้อันค่ำเล็กค่ำจ้ะพี่น้อง ฮะ เล็กค่ำจ้ะ บ่เคยย่างมานี่จักเทื่อพี่น้อง พ่อใหญ่ก็อยากให้เบิ่งฟังนี่อีหยังอีอีพ่อ
Voilà. Le bois, il reste là.
อ๋อ ตอนอุทกภัยจ้า กะ ขึ้นฮอดพี่แหละพี่น้อง เมียก็สนใจอยากเบิ่งทางนี้ โอ้ยพ่อใหญ่ อันนี้เป็นเสาค้ำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ เสาค้ำเรือจ้า เป็นเหล็กทั้งหมดเนาะจ้ะ โครงเหล็กทั้งหมด เดี๋ยวย่างไปเบิ่งมุมนี่พี่น้อง ข่อยบ่ฮู้ว่าตรงนี้มันย่างเข้าได้นะ สิกว่า ลำนั้นยิ่งใหญ่ อันนี้ที่เป็นประตูสีเขียวก็คือทางขึ้นทางลงเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ ก็สิเหลือจากอัน ท่านี่แหละพี่น้องจากบริษัทนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นกำลัง ทำความสะอาดกันเนาะจ้ะ ถ้าแบดเบิร์ดก็จบคลิปเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพายางเบิ่งจ้ะ บ้านเราไม่มีเราก็เอามาฝากกันเนาะ Chérie, c'est quoi ça?
Zodiac.
โอ้ย
Zodiac, c'est gonflé ça. Alors air dedans.
อ่า อ่าเรือยางพี่ น้อง
Et dedans et en bas c'est dur. Ça c'est bon ça.
อ๋อ ข้างๆเป็นเรือยาง
Hein.
ข้าง ล่างเป็น
Ça c'est bien ça. Hein.
เหล็ก
Beau ça. Hein.
เป็นเหล็ก
Costaud ça.
อือหือมีที่นั่งอยู่ แปดที่นั่ง มีอยู่สิบที่นั่งพี่น้อง โอ้ พ่อใหญ่ก็ยังว่าสันก็บ่เคยมาทางนี้จักเทื่อแล้ววะ เดี๋ยวมื้อใดสิชวนพ่อใหญ่เพิ่นไปเมืองคานจ้ะพี่น้อง ตรงไอ้ ไอ้ชมพู่มาเดินแบบเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งเพิ่นน่าฮักเด้เพิ่นย่างคู่ไผคู่มันจ้า เดินคู่ใครคู่มัน ไม่เคยมาตรงนี้เลย คลิปที่แล้ว ข่อยย่างอยู่ฝั่งพุ่นเนาะพี่น้อง ฝั่งตรงข้าม คลิปนี้พ่อใหญ่พาย่างฝั่งนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเป็นหยังเนาะจ้ะ รุ่น มันฮ้อนแดดละละข่อยก็สิพากันมื้อละละ ผัด สิกัวจะลี
On aurait pu monter là.
โอ้ย
On aurait pu monter.
โอ้ยคอยบ่เห็น
Non, les gens ils sont montés là, on aurait pu monter.
อ่าดากอ
Hein.
อ่าโอเคมันมีทางขึ้นพี่น้อง
On monte par là-bas peut-être.
เดี๋ยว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 
On reviendra par là-bas peut-être.
เว้ยเว้ยมันมีทางขึ้นอยู่บ่เห็น โอ้ยเนาะลาวเอ้ยลาวพายางลาวกับบ่เคยมานี่เด้อบ่เคยมาฟังนี่ ทางข้างบนมันน่ะสิวิวสวยกว่านี้จ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะเช
Mais bon, ici, c'est quoi?
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง วิวงามคักจ้าคู่นั่นลงไปแล้วเพิ่นฮ้อนพี่น้อง อันนี้ไกลจากที่จอดรถ ประมาณห้าร้อยเมตรเนาะจ้ะเนาะย่างต่อโพโชปะฮะ
Hein? C'est vrai, c'est chaud.
โพโช เอาวันนี้ปะ ฮะ
Allez, on revient.
อะไรอะไร บายบาย
Mais le bateau, c'est beau comme un bateau, ça. Bye bye.
โอ้ยบายบายกับบัวกล้องในเบิ่งกล้องแน่เอออยู่พอเอ้ยข้าแต่อยากเบิ่งอันเรือจ้าฮ้อนแล้วพี่น้องเมื่อก่อนจ้าผุน <laughs> โว้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
C'est chaud, hein?